ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นะ แล้ววันนี้เนี่ยอยู่กับ ไอ ดี หลักของผมนั่นเอง ซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับวันนี้เนี่ยที่ผมมาอยู่ใน ไอ ดี หลักเนี่ยเพราะว่ามีคนเนี่ยเคย request ถามมานะผมว่าผมเนี่ยสามารถสร้างเรือในการที่ใช้แค่บล็อกนี้บล็อกเดียวได้ไหมแล้วก็ค่อยใส่เป็นทางด้านของเก้าอี้ในการขับเอาโอเคนะครับผมผมก็จะมาตอบรับของคนที่มาคอมเมนต์เลยนะครับผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเมนต์นั้นอยู่ไหนผมแค่จำได้ว่าผมเคยอ่านเจออยู่นะโอเคได้จัดไปเดี๋ยวจะสร้างเรือด้วยบล็อกไม้บล็อกนี้บล็อกเดียวเลยนั่นเองอ่ะเรามาดูกันก่อนอื่นเลยอืมก็น่าจะต้องต่อแบบนี้เพราะว่าบล็อกนี้มันไม่บล็อกเนี้ยมันไม่สามารถยืดได้ทุกคนมันใช้ตลับเมตรช่วยไม่ได้มันต้องวางด้วยตัวเองนะ
Okay.
เออผมก็ทำการเดี๋ยวคิดก่อนผมน่าจะออกแบบให้มันเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยนะน่าจะออกแบบให้มันเป็นทรงแบบปกติเลยนะหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะนี่เป็นทรงนี้ปุ๊บแล้วก็วางต่อไป แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนเลยว่าบล็อกไม้เนี่ยมันมีความบางมากคือชนทีแป๊บเดียวก็พังแล้วนะโอเคเอ่อวางอย่างนี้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 อืมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอ่ะต่อไปผมจะวางให้มันเป็นทรงแบบเหมือนเรือเลยแล้วกันนี่เอ้ยไปหนึ่งนี่ทุกคนนี่วางเป็นทรงแบบนี้เลยนี่แล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะทำด้านหลังต่อด้วยปับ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 นี่ทุกคนต่อไปนะครับผมสิ่งที่ผมจะมาทำเป็นอย่างต่อไปคือผมจะทำให้แบบมันขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนเรือแบบเป็นเรือเรือไม้อะทุกคนถ้าทุกคนรู้จักนะมันจะเป็นเหมือนเรือไม้ที่แบบมีคนแบบคอยพายให้เราอะไรเงี้ยนี่ก็อันนี้ก็ผมจะสร้างภายในคลิปนี้นะถ้าเกิดว่ามีบล็อกไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ย request มาเดี๋ยวผมจะลองหาทำคลิปให้ถ้าเกิดว่าว่างๆนั่นเองนะช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์เนี่ย มหาลัยผมเนี่ยเริ่มมีการสอนมหาลัยแล้วก็ทำให้แบบคลิปเนี่ยอาจจะมาน้อยกว่าเดิมนั่นเองนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยเลยละกันคลิปเนี่ยต้องมาน้อยกว่าเดิมจริงๆนะต้องขอโทษด้วยนะโอเคต่อไปเรามาวางอย่างนี้กันต่อไอชึบไอชึบชึบชึบประมาณนี้นะต่อไปนะผมผมจะขออนุญาตใช้ไปทางด้านของด้านในนะนี่ด้านในผมจะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกก่อนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมผมจะวางขึ้นมาแบบนี้อ่ะอันนี้มันชนเนาะผมก็จะมาวางฝั่งนี้โอเคตรงนี้ก็วางตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้อันนี้มันเปรียบเสมือนกับที่นั่งนะทุกคนเปรียบเสมือนกับที่นั่งที่แบบมีคนนั่งแล้วหันหลังไปแบบนี้ทุกคนโอเคขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเติมแต่งกันต่อนะทุกคนเพราะว่าแค่นี้ยังไม่เสร็จหรอกโอเคผมจะมาเติมแบบนี้กันต่อ โชเดะโชเดะ นี่คือผมแบบจะใส่เป็นแบบลวดลายในเรือเพิ่มเติมนะทุกคนนี่ก็ผมมีบล็อกไม้นี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปก็น่าจะพอแบบสร้างเรือลำนี้ที่ผมทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูได้นะ เออ ปึ๊บเดี๋ยวผมว่าจะ save ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นความทรงจำนะผมจะ save ไว้ปึ๊บอ่าต่อไปก็อย่างนี้อย่างนี้โอเค ต่อไปทุกคนมาเริ่มกันที่อีกฝั่งทางหนึ่งนะอันนี้คือผมไม่ได้ทำคลิปสอนนะผมทำคลิปสร้างให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองก็ในการที่ใช้แค่บล็อกตัวนี้บล็อกตัวนี้มันชื่อว่าอะไรเอ่ยบล็อกตัวนี้ชื่อว่า Wood Road นั่นเองนะใช่ป่ะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะว่า Wood Road นะ นี่ประมาณนี้ส่วนที่นั่งด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหนึ่งเพราะว่าที่นั่งเนี่ยมันแลดูอันเล็กไปหน่อยนะเราต้องทำที่นั่งให้แบบมันเหมือนเป็นเก้าอี้นั่งของจริงนะมันก็ต้องอันใหญ่หน่อยนะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ทุกคนประมาณนี้นี่เป็นไงเป็นไง ก็ถือว่าไม่แย่ทุกคนไม่แย่นะ เออผมเหลือบล็อกนี้อยู่ทั้งหมดสิบอันเดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนที่พายแล้วกันเนาะ โอเคทำเป็นสักสี่สิบห้าเราจะทำให้มันเป็นเหมือนที่พาย โอเคขั้นแรกก็หันมาอย่างนี้ก่อนเอาชึบ มาวางไว้ เหลือสิบอันแล้วก็วางไว้ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ อ่าวางไว้ตรงนี้หนึ่ง โอเคทุกคนผมจะวางไว้ประมาณสองฝั่งอย่างนี้อ่ะฮะมาอย่างนี้ด้านนี้ก็มาอย่างนี้โอเคต่อไปก็จะเป็นทางหน้าของไม้พายผมคิดว่าน่าจะเอาให้มันลงไปแบบเหมือนจิ้มลงไปในน้ำนะทุกคนคือเราใช้บล็อกอื่นช่วยไม่ได้ไงผมก็เลยจะทำแบบนี้เอาแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็น เป็นแบบแนวนอนแล้วกันทุกคน นี่เป็นแนวนอนอย่างนี้ให้มันเหมือนตั้งไม้ไว้ให้มันเหมือนตั้งไม้ไว้ ชึบนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำให้มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตกะให้มันถูกก่อนทุกคน อาจจะใช้เวลาทำคลิปนิดหน่อยนะนี่ประมาณนี้ทุกคนต่อไปก็อีกฝั่งหนึ่ง แบบกึ่งกลางนะทุกคน อ่ะฮะประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ก็เหลือทั้งหมดศูนย์พอดีเป๊ะเลยนั่นเองนะอ่าต่อไปเนี่ยจะมาอยู่ในขั้นตอนการใช้บล็อกอื่นแล้วนะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับนะทุกคนปรับเป็นสัก ศูนย์จุดห้า นะวางไว้ตรงกลางอย่างนี้คือให้มันเป็นเหมือนเก้าอี้แบบมีคนนั่งอย่างนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำให้มันเป็นบล็อกล่องหนนั่นเองเราก็จำเป็นที่ต้องเอาไปวางข้างในนี้นะแต่ว่าการที่จะไปวางข้างในเนี่ยน่ะเดี๋ยวค่อยแก้อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นทางด้านของเก้าอี้ของคนขับแค่อันเดียวก่อนเลยละกันนะเดี๋ยวผมขอหาก่อน เก้าอี้คนขับอยู่นี่โอเคเดี๋ยวผมลบเก้าอี้ด้านหลังนี่ก่อนไอ้บล็อกไม้ด้านหลังเนี่ยจำเป็นต้องลบนะผมเพื่อที่จะทำให้ผมวางเก้าอี้อันนี้ได้ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปวางเก้าอี้เนี่ยผมจะต้องกะระยะก่อนนะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นนั่งแล้วมันจะติดนะเราต้องหาบล็อกอะไรก็ได้อันหนึ่งอ่ะไอ้บล็อกแท่งแบบเมื่อกี้มาวางด้านล่างไว้ก่อนอันหนึ่ง นี่มาวางไว้อย่างนี้ก่อนอันหนึ่งพอวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บอันหนึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้นี้มาวางอ่ะฮะพอวางเก้าอี้นี้เสร็จปุ๊บโอเคต่อไปเนี่ยเราจะทำการเอาบล็อกไม้เนี่ยมาวางเลยนะ โอเคทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ ชึบต่อไปก็ตรงนี้ เอ่อ ไปตรงไหนเนี่ย อ้าวมันอยู่ข้างล่างนี้ดีกว่าโอเคทุกคน เดี๋ยวหนึ่งนะทุกคนผมขออนุญาตวางใหม่ก่อน เอ่อ ชึบตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้อ่ะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตมองนิดหนึ่งนะมันมันมองค่อนข้างลำบากทุกคนนี่ตรงนี้ต่อไปนะผมทำการอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะล่องหนบล็อกนี้ทิ้งไปนี่ทุกคนแค่นี้ก็ได้เป็นอันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการเซฟเข้าไปไว้นะผมผมจะเซฟไว้ในนี้เอาเป็นอันนี้แล้วกันเอาเป็น อันนี้นะ wood road boat ละกันนี่ตั้งชื่อแบบ easy easy เลยละกันเอ้ยมันบั๊กนะแชทเมื่อกี้โอเคทุกคนเราจะไปเริ่มกันเลยกดไป let's go ดูทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรือเรือไม้ของผมที่ผมเนี่ยนั่งทำมาทุกคนในคลิปเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าในจังหวะสร้างผมทำยังไง กลิ้งได้ด้วย โอ้ทุกคนถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยอยากลองทำเนี่ยสามารถทำได้นะผมก็ถือว่าทำได้ไม่ยากเลยนั่นเองนะทำได้ง่ายๆแล้วดูดิ นี่ ก็แค่แบบย้อนไปดูคลิปผมตอนจังหวะที่ผมทำเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วว่ามันทำยังไงนะก็ทีนี้เรือกลิ้งได้นะผมไม่ได้ใส่พวกเทอร์โบอะไรมาให้นะเพราะว่าเราเนี่ยจะสร้างด้วยอันนี้ไงแต่ว่าจริงๆสามารถใส่ได้นะเพราะมันมันเป็นหนึ่งในส่วนที่ไว้ใช้ขับแต่ดูดิท่านผู้ชมชนทีเดียวก็คือพังเลยไปดูดิ ชนทีเดียวก็คือพังเลยเห็นปะเห็นปะชุบชุบ และอีกอย่างคือเวลามันคุมเนี่ยมันได้แค่เก้าอี้ผมไม่ได้ใส่ไอ้มอเตอร์เรือมาถ้าใส่มอเตอร์เรือมาน่าจะดีกว่านี้ โอเคแต่ไม่เป็นไรทุกคนดูดิฟึบ อ๋อ ท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่มอเตอร์เรือดีกว่าถ้าเราไม่ใส่มอเตอร์เรือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบ มันมันมันไม่เฟี้ยวทุกคนเราต้องแบบมาคอยกลิ้งเก้าอี้เอาอ่ะมันไม่เฟี้ยวทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่มอเตอร์เรือดีกว่าเนาะให้เพื่อให้มันเท่เฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยทุกคน โอ้ดูดีดูดีโหลดแอนิเมชันโอเคต่อไปเดี๋ยวเอามอเตอร์เรือออกมาก่อนนะผมจะใช้เป็นมอเตอร์เติมนะทุกคนเพราะว่ามอเตอร์ฟรีมันมันช้านะผมขออนุญาตใช้เป็นตัวเติมเหมือนกันเพราะมันเร็วกว่านั่นเองนะ วางไว้อย่างนี้เลยแล้วกัน ต่อไปนะผมจะทำการตั้งค่าบล็อกก่อนเลยทุกคนตั้งค่าบล็อกก่อนเลยไปข้างหน้าผมจะเอาเป็นตัว Q นะครับผมถอยหลังผมจะเอาเป็นตัว E นั่นเองนะโอเคด้านขวาก็ต้องเป็นตัว D นะด้านซ้ายก็จะเป็นตัว A อันนี้ก็จะเป็นปกติของผมนะ นี่อย่างนี้เลยต่อไปก็ถอยหลังก็จะเป็นตัว E นะอันนี้ก็จะเป็นสูตรของผมเวลาที่ผมตั้งค่าปกติเลยนะต่อไปเรามาล่องหนเจ้าไอ้บล็อกตัวนี้กันนะโอเคพอล่องหนเสร็จเรียบร้อยมาขั้นตอนต่อไปกด save อ่ะโอเคพอกด save เสร็จกดเริ่มเลยกดตัว Q ดูดิท่านผู้ชมปูนโคตรเร็วดูถอยหลังเลยวันนี้ถอยหลังถอยหลังนี่ไปข้างหน้า ทุกคนนี่ผมบอกเลยว่าตานี้เนี่ยมีโอกาสผ่านแน่นอนแต่ประเด็นคือเรือมันเป็นแค่บล็อกไม้จะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าเกิดเสียงคีย์บอร์ดมันดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าคีย์บอร์ดของผมมันเป็นคีย์บอร์ดแบบ blue switch นะเสียงกดมันจะแบบดังจิ๊ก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 อ่ะมันจะเสียงดัง โอเคชุบชุบชุบนี่เทคนิคการขับอะไรกันนี่ไม่โดนเลยชุบ อ่ะชุบชับชุบชับหลบได้ อ้าวตรงนั้นตรงเนี้ย เอ้ยอะไร เมื่อ <laughs> กี้เรือลอยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ผ่านได้โอเคตรงนี้สามารถผ่านได้แบบชิวๆเลยมันทำไมมันไม่มีบล็อกหินสงสัยอุ้ย อะไรวะเนี่ย ด่านต่อไปด่านอะไร โอ้ ด่านนี้ต้องรีบไปเลยทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบไปเนี่ย โอ้โห นั่นไง นั่นไง โอ้โห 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 ยายายาโอ้โห โอ้โห โอ้ด่านนี้ก็ต้องรีบ ด่านนี้ก็ต้องรีบ เอ้ย นั่นมันเรือเก่าเรานี่นะ นั่นมันเรือเก่าเรา ว้าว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  เฮ้ย สวย เฮ้ย เฮ้ย ไม่สวยละ ไม่สวยละ เอ้ย ด่านนี้ต้องรีบนะทุกคน มันจะยิงเก้าอี้ผมพังนะ ด่านนี้ต้องรีบนะ ชึบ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  ห้ามให้มันยิงเก้าอี้พังนะ ถ้าเกิดมันยิงเก้าอี้พังนี่คือจบเลย อะชึบอะชึบ โอ้โห โอ้โห มาได้แค่นี้ก็ <laughs> มาได้แค่นี้ก็ไกลละ โอ้โห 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 ตายเถอะครับ ให้ตายเถอะครับ <laughs> ทุกคน นี่คือสภาพหลังจากที่เราขับมาได้จนเกือบถึงด่านสุดท้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นด่านลูกลูกเต่าแล้ว ก็เหลือแค่ด่านอะไรอะด่านเอเลี่ยน แล้วก็ด่านหินนะ ก็จะผ่านแล้ว โอ้โห เหลืออยู่แค่สองด่านทุกคน ผมว่าน่าจะไปถึงด่านเอเลี่ยนได้อยู่มั้ง อ้าว โอ้ถ้าผมถ้าผมขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้ได้ก็จะเดินไปด่านเอเลี่ยนได้ แต่ก็ไม่ผ่านด่านต่อไปหรอก เอ้ยแค่นี้ก็เกือบถึงแล้ว โอเคทุกคนดูดิ ฟืบดูตัง โห เดี๋ยวให้ดูเรือใหม่ เดี๋ยวให้ดูเรือใหม่ โหลดเรือ ผมขออนุญาตเปิดแบบ fast load ก่อน ปึ๊บ โอเค นี่จะเป็นเรือของเราที่เราได้ทำการสร้างไว้นั่นเองนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยใช้ได้เลย ในการที่ใช้แค่บล็อก wood road นะครับผมในการสร้างนะ ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยชอบเนี่ยสามารถเอาไปทำตามได้ แต่ว่าต้องมีบล็อกไอเนี่ยเยอะอยู่นะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยมีบล็อกไหนที่อยากลอง request ให้ใช้บล็อกนั้นบล็อกเดียวสร้างดูเนี่ยสามารถ request มาได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปแล้วนะครับผม ไม่ไม่ผมเสียงชัดไหมครับ บาย